แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีไอติมกล้วยมาฝาก 3 สูตรค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนอื่นให้นำกล้วยสุกนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆเนาะ เราใช้ทั้งกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมนะคะ ทั้ง2แบบได้เลย แนะนำว่าให้เลือกค่อนข้างที่จะสุกมากๆนิดนึงนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วเอาใส่กล่องหรือไม่ก็ถุงซิปล็อก เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ 1 วันก็จะแข็งแล้วเนาะ พอแข็งแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า แล้วก็เราจะมีอีกถุงหนึ่งเป็นกล้วยหอม วันนี้เราจะใช้ทั้ง2แบบเลย ก่อนที่เราจะนำไปปั่นทำไอศครีมนะคะ ให้เราออกมาตั้งไว้นอกตู้เย็นให้เขาแบบมีความนิ่มขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ เวลาปั่นมันจะได้ปั่นแบบง่ายๆเนาะ สูตรแรกจะเป็นสูตรสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าใครมีแบบสดใช้แบบสดได้เลย วันนี้เราใช้แบบแช่แข็งประมาณสัก 8 ลูกนะคะ นำไปตัดครึ่งนะคะ มันจะได้ปั่นแบบง่ายๆเนาะ เราก็นำกล้วยแช่แข็งประมาณสัก1ถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นแบบนี้เลย ตามด้วยสตรอเบอรี่นะคะ ก็ประมาณครึ่งถ้วยตวง อย่าใส่สตรอเบอรี่เยอะเกินกล้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้เปรี้ยวเนาะ จากนั้นก็ให้เรานำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ถ้ามันปั่นยากนะคะ ก็ปิดเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เปิดฝาคนนะคะ แล้วก็แบบเขี่ยเขี่ยออกจากใบมีดเนาะ พวกที่มันติดมันจะได้ปั่นง่ายขึ้น เราก็ปั่นจนมันเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ เราจะทานแบบนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะแบบนิ่มๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันแบบแข็งตัวกว่านี้ก็ใส่กล่องแล้วนำเข้าช่องฟรีซค่ะ ต่อไปสูตรที่2นะคะ ก็จะเป็นสูตรชาเขียว ใส่กล้วยลงไปประมาณ1ถ้วยตวง ตามด้วยชาเขียวแบบผงนะคะ ถ้าใครชอบเข้มๆก็ใส่ไปเลยสัก2ช้อนโต๊ะ แต่ว่าถ้าไม่ชอบแบบให้มีความขมก็สัก1ช้อนโต๊ะพอ แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ สูตรนี้นะคะ ชาเขียวเมื่อผสมกับกล้วยมันจะไม่ค่อยเหลวนะคะ มันจะเกาะตัวแน่นดีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สูตรสุดท้ายอันนี้จะเป็นสูตรโกโก้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมทั้งหมด3อย่าง แต่ว่าเราจะใส่2อย่างก่อน นั่นก็คือกล้วย1ถ้วยตวงกับโกโก้แบบผงนะคะ 2ช้อนโต๊ะ เราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นละเอียดแล้วก่อนที่จะตักเสิร์ฟหรือว่าเอาไปใส่กล่องนะคะ ให้เราใส่ช็อกโกแลตชิพลงไป อันนี้มันก็จะทำให้มีความกรุบกรอบมากขึ้นอร่อยขึ้น แล้วก็จะได้แบบเพิ่มความเป็นโกโก้มากขึ้นไปด้วยนะคะ ทั้ง3สูตรนะคะ เราเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เพราะว่ามันไม่อยากให้มันนิ่มเกินไปเนาะ เราแช่ประมาณ2ชั่วโมง แล้วก็จะเอามาตักเสิร์ฟนะคะ มันก็จะยังมีความนุ่มอยู่เนาะ แต่ว่าจะไม่ได้เหลวเหมือนตอนปั่นเสร็จใหม่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันแบบเกาะตัวกันแน่นกว่านี้นะคะ แข็งกว่านี้ก็ให้แช่ช่องฟรีซ4ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรโกโก้นะคะ รสชาติอร่อยนะคะ หวานกำลังดีเลยหวานนิดๆ แล้วก็กรุบกรอบตัวช็อกโกแลตชิพ แล้วก็สูตรสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็หวานกล้วย อร่อยนะคะ สูตรนี้อร่อย แล้วก็สูตรสุดท้ายก็จะเป็นชาเขียวนะคะ ที่เราใส่นะคะ มันจะเข้มข้นมากนะคะ ก็จะมีความขมนิดๆ ถ้าใครไม่อยากให้ขมก็ลดปริมาณชาเขียวลงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอศครีมจากกล้วย 3 สูตรทำแบบง่ายมากๆนะคะ ลองไปทำดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ